ถ้าเราอยากปฏิบัติธรรมได้ผล พัฒนาจิตได้ผล เราต้องสอดจิตคล้องกับการปฏิบัติ เรามีความศรัทธาในพระพุทธองค์ในการปฏิบัติจิตว่าเนี่ยแหละหนทางละบาป หนทางลอยบาปออกกายจากจิต เรามีความศรัทธาเราเชื่อมั่น เราเราต้องมีความเคารพในการนั่งสมาธิในการปฏิบัติธรรมในการฟังธรรม เพื่อจะทำให้การเจริญจิตของเราก้าวหน้า เห็นไหม เมื่อเรามีความตั้งใจในการที่จะนั่ง เราเคารพ เราเกรงกลัวต่อบาป เรามีความละอายต่อการกระทำในพฤติกรรมที่ผิดระบบ เรามีความสัจจะตั้งใจสัจจะว่าต้องทำให้ได้ จะได้แค่ไหนเรื่องหนึ่ง แต่ตั้งใจที่จะทำให้ดี เห็นไหม เราพยายามฝืนใจไม่ใช่นั่งแบบ แบบ แบบประเภทที่ว่า ไม่อยากจะทำไง แต่ต้องทำอะไรแบบนี้ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นอ่ะ เยอะ ไม่อยากจะทำ ไม่พร้อมจะทำ ไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรแบบนี้ มัน มันเลยกลายเป็นว่า มันไม่สอดคล้องกัน ด้ายกับเข็มมันอยู่คนละทิศ มันทำงานไม่ได้ มันเลยไม่มีผลดีเท่าไหร่กับการนั่งสมาธิบำเพ็ญ จึงทำให้บางคนทำกันเป็นนักตั้งนานแล้ว จนรู้สึกเบื่อ หน่าย พอบอกว่านั่งสมาธิ เหมือนกับ เหนียวเรียนอะไรแบบนี้ ถ้วยที่พันแล้ว เอือดเอือน เอือนจังเลย เบื่อ ทำไมวัดที่ไม่ปฏิบัติธรรมอ่ะ เขาก็ สวดสวดเรียนเรียนอ่านอ่านจำจำแล้วก็ ปล่อยตัวปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามอารมณ์อ่ะ ตามรูปแบบมันน่าจะอยู่ดีกว่า เห็นไหมฉันสองมื้ออะไรแบบนี้นอนตั้งเยอะบางคนก่อนบวชพร้อมผอม พอเข้าไปบวชเข้าพรรษา ไปดูกลางพรรษาทำท่าจะเป็นหมูตอนแล้วอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นพระสังเกตดูนะ ผิวพรรณดีเลยอ้วนอาหารดีโยมเลี้ยงดีไง อ้วนโตเลย พระนวกะภิกษุสงฆ์ ตามวัดตามวาส่วนใหญ่อ้วน อาหารเพียบ เป็นหมูตอนเป็นชั้นๆตัวตัว แล้วก็พอจะพาไปเชือกได้วันไหน เห็นไหม มาอยู่แบบพระป่ากึ่งเมืองแบบเราเนี่ย ขึ้นเขาลงเขาแค่นี้ก็ไขมันคอเลสเตอรอลละลายตั้งเยอะแล้วขึ้นลงขึ้นลงฝึกความแข็งแรงขนาดไหน เราก็ไม่ต่างอะไรกับวัดเส้าหลิมไง มันคล้ายๆกัน เราไม่ต้องเอาเมืองจีนมายกเลยนี่เราก็มันทำท่าจะเหมือนกับเพ้อแล้ว ขนาดบทสวดจีนของเราวันๆเช้าค่ำเช้าค่ำฟังกันหน้าออกภาษาจีนแล้ว เห็นไหมพระเลยบอกว่าเราอ่ะ ต้องทำอะไรต้องเข้าใจ ถ้าเราตั้งใจที่จะนั่งสมาธิ เราเคารพในพุทธองค์ไหม เราเคารพในสิ่งที่กระทำไหมเราต้องให้เกียรติให้เกียรติธรรมะ ไม่ใช่เราพอฟังธรรมแล้วเหมือนผีเข้าบางคน ได้เสียงธรรมนะกูจะตายได้อยากวิ่งไปไกลๆเลย ฟังไม่ได้ร้อนใจไปหมดลวกลวกใจเหลือเกินอยู่ไม่ติดต้องไปอยู่ให้ไกลๆหน่อยห่างไปเยอะๆหน่อย พวกผีกลัวพระไง อย่าสร้างอารมณ์แบบนั้น เราติเตียนธรรมวิจารณ์ธรรม มันก็เป็นหนักกรรมก็หนัก เพราะธรรมที่แสดงนั้นเป็นธรรมของพุทธองค์ทั้งนั้น แต่พอเราไปลบหลู่ติเตียนธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ พระเลยบอกว่า มันจะทำให้เราเข้าสู่ภาวะ ปัญญา ที่โดนตัดหรือด้อยปัญญาได้ไหม ที่นั่งสมาธิพอฟังธรรม ว่วงกับเป็นกับตายเนี่ยเนี่ยนี่ก็คือสภาวะหนึ่งด้วย แสดงสื่อให้เห็นว่า เมื่อใดที่เขาแสดงธรรม เราไม่เคยสนใจในธรรมที่พระท่านแสดงที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่ผ่านมาในชีวิต บางทีพูด เจียวจ้าวไปหมดอะไรไปนะถกเถียงกันไปหมดพระก็สอนธรรมกันไปในตาม ตามโรงธรรมตามโบสถ์ที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่เราไปบางทีไหมวันเวียนเทียน วันวันพระทำบุญบางทีเห็นไหม ไปนั่ง ถกเถียงกันลั่นลั่นไปหมดเจอกันเหมือนกับตลาดนัด แทนที่จะไปทำบุญทำใจให้สงบสุขไปสร้างกุศลกลับบ้านแล้วจะได้เอาบุญไป รักษาไปนำความเจริญในชีวิตได้ฟังธรรมประกอบจิตจาลักษณะนำความสุขมาให้กับชีวิต กลายเป็นว่าไปนั่งถกเถียงกันไม่สนใจที่พระท่านสอนไง จึงกลายเป็นกรรม พอเริ่มแสดงธรรมกรรมที่เธอไม่ไม่สนใจอะไร มันเลยไม่รู้เรื่องในธรรมเพราะมันไม่เคยสนใจมันไม่เคยตั้งใจที่จะฟังธรรมให้ดีๆอ่ะ เพราะท่านพอตั้งใจจะทำฟังธรรมดีเนี่ย มันไม่รู้เรื่อง สารยะปกคลุมอวิชชาเบียดบังทันทีเลยเพราะฤทธิ์กรรมมันส่งผล จากเราไม่เคยสนใจใส่ใจในธรรมทักเท่าไหร่ พระเลยบอกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นความลึกซึ้งไงบอกแล้วว่ามันมันมันเหมือนกับ บางทีเราอยากจะฟังธรรมะที่มันดีๆใหม่ๆมากๆบ่อยๆแต่ถามหน่อยว่าไอ้ที่ปฐมเหตุเบื้องต้นกอเอ๋ยกอไก่มันยังเริ่มต้นไม่ได้ มันยังเริ่มสอดได้เข้ากับในเข็มยังไม่ได้ที่จะทำงานจะเดินไปสู่ภาวะวิถีจิตมันยังไม่ได้การเพ่งจิตการแตกกระสะแตกกระจายกระแสจิตเป็นม่านคลื่นกระแส เรายังกำหนดกันไม่ได้ เรากำหนดจิตยังไม่เห็นไม่ชัดเรายังยุ่งกับภาวะของฟุ้งซ่านภาวะของความอีลุงตุงนางของสังขารและสิ่งเคลื่อนไหวรอบตัวยังรำคาญใครต่อใครที่อยู่เคลื่อนไหวรอบตัวอยู่เรายังมีอารมณ์ที่ชอบนั่งตรงนั้นอารมณ์ไม่ชอบนั่งตรงนี้อารมณ์บอกว่าไปตรงนู้นตรงนี้อารมณ์ก็บอกว่าไปตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ดีกว่านั่งไปนั่งมาไม่รู้อยู่นั่งตรงไหนดี อารมณ์พาวิ่งไปวิ่งมามันอยู่ไหนไปนั่งลำปำดีไหม มันพาไปไกลเลยเลยทีนี้ หรือเผลอๆก็ไปออกนู่นไปออกไกลๆก็ได้ที่มันเข้าที่เข้าทางอารมณ์มันพาไปนั่งแต่อ่านเกมตัวเองไม่ออกเกมกรรม อารมณ์กรรมมันพาไปตรงนู้นตรงนี้ มันก็พาไปตามเรื่องตามราวของมันแหละ จนเราไม่รู้ว่าตัวเองนี่เป็นหุ่นกระบอกในบางทีมันเชิดไปอารมณ์มันเลยจับเชิดวันแล้ววันอีกจับเชิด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  อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เห็นไหม มันเลยเข้าบทเนี่ยที่ว่าดินแดนสวรรค์ไม่ห่างหายฝังอยู่ในใจของเรานี้ไม่ต้องดั้นด้นหาองค์เจดีย์ ใจเรานี้คือที่สถิตเอ่ยนั่งตรงไหนก็ได้ ให้เข้าใจในวิถีที่ถูกระบบ แต่เมื่อจิตมันเข้าระบบปุ๊บมันนั่งตรงไหนถึงมันจะแปรปรวนวุ่นวายมันก็นิ่งสงบ เพราะมันเข้าใจในกระบวนการที่ทำจิตได้ถูกระบบมันก็สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมไม่เข้ามาย้อมใจตัวเองได้สามารถทำให้สมาธิเข้าเป็นองค์ขึ้นมาได้ ไม่วุ่นวายมันปลงได้มันไม่ใส่ใจกับเสียงหมาเห่าเสียงคนเสียงหนวกหูต่างๆเราไม่รำคาญอ่ะเพราะเราปลงระวางระวังเฉยถึงเรายังได้ยินเสียงข้างนอกรับรู้อยู่แต่เราพยายามไม่จับเข้ามาเป็นอารมณ์ เราก็นั่งสมาธิติดแต่บางคนเห็นไหมพอนั่งนั่งได้สิ่งรำคาญนู่นนี่ดังโครมครามโครมครามเริ่มเดือด กุดหิดกลายเป็นกรรมอารมณ์เริ่มเป็นกรรมก็ไปผูกกับคนนั้นคนนี้ที่สร้างความรำคาญให้กับตัวเองอยู่ข้างนอก กลายเป็นสื่อกรรมสองสถานสองสถานะระหว่างคนนอกและตัวเรา อีกอีกอย่างหนึ่ง แต่พระเลยบอกเลยว่าคนที่เข้าองค์สมาธิได้นะรับรองว่าเสียงข้างนอกเงียบสงัด ดังเท่าดังก็ไม่ได้ยิน ไม่มีปัญหาเลยถ้าว่าพระสอนธรรมเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะมันจะพลิกได้ ถ้าเราทำจิตได้พลิกเหมือนกับโทรศัพท์คลื่น เสียงเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าเพราะนั้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งจากเสียงเปลี่ยนเป็นพลังแสง เพราะถ้าว่าเราทำจิต ให้นิ่งว่าง มันก็จะเปลี่ยนจากเสียงเป็นแสงสว่าง เหมือนกับเสียงเป็นกระแสไฟฟ้า เพราะนั้นเวลาคนทำจิตได้จะรู้เลยว่าเสียงธรรมนี้จะเป็นแสงสว่าง จะไปกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งเปลือก กรรมที่เรายึดติดอยู่ให้มันหลุด บางทีเราอยู่ไม่ติดกับสัพพสายอยากจะยกขึ้นวิ่งด้วยซ้ำไปเมื่อเสียงธรรมทุ้งแทงเราความรู้สึกในใจเรามันมันรับไม่ได้มันแบบจะวิ่งให้ไกลมันหนีให้พ้นไปนะแต่พอเราทนได้ปุ๊บมันตัวข้างในมันวิ่งออก จากจิตเราเราโล่งทันทีความหายในความรู้สึกอารมณ์ที่ผูกอารมณ์ตรงนั้นมันหายทันทีเลย แต่ไม่นั้นถ้าว่าเอาไม่อยู่มันก็ทุ้งทั้งตัวนอกตัวในวิ่งพร้อมกัน ก็ไปทั้งกายทั้งอารมณ์ เคลื่อนไหวไปตามกรรมที่มันพาไป ศาสตร์ตัวนี้เป็นสิ่งละเอียดอ่อนในอารมณ์ตัวนี้มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน มันเป็นตัวเป็นรูปนามทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดในม่านมืดเป็นตัวตัว ไม่ว่าตัวว่องนอนตัวขี้เกียจตัว ไสยะต่างๆตัวกาม ตัวโกรธต่างๆนะมันเป็นตัวกระทำหมดเลยนะ มันเป็นสิ่งที่อธิบายยากแต่สัมผัสด้วยจิตแล้วจะรู้ มันตัวว่างนอนเนี่ยมันตัวเหมือนลิงเลยตัวมันดำๆหางยาวๆพวกนี้จะกระโดด เกาะคอคนไหนแล้วลงนั้นตุงหัวถึงพื้นเลยแล้วลืมตาไม่ขึ้นหลับจะเป็นจะตายแบบตัวนวลหมดอะ นั่งยังไงก็อยู่ไม่ติดมันจะหลับไอ้ใต้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ติดอะ ถ้าใครสามารถสัมผัสอาการนี้ได้จะเห็นเลยว่า ตัวไสยะพวกนี้แต่ละรูปแบบลักษณะตัวต่างๆมันจะเป็นรูปลักษณ์ ของวิถี ก็เรียกว่าเป็นเป็นสมบัติของโลกไง ที่ที่โลกเขามีไว้อะถ้าคนจะ บำเพ็ญที่จะละโลกแบบนี้มันต้อง ต้องข้ามเหล่านี้พ้น ทำจนใจตัวเองไม่มีอะไรอ่ะ เรายังมีอีกไหมมันเยอะแยะไปหมดเลยหลับตาปุ๊บไม่รู้อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเนี่ยบางคนเนี่ยหลับตาแล้ว อยู่ไม่ติดมันอึดอัดมันแน่นมันเต็มอ่ะข้อมูลมันเต็ม พอหลับตาปุ๊บมันทรมาน หลับตาปุ๊บมันแน่น มันแออัดมันก็อยู่ในชุมชนที่แน่นไปด้วย ไม่มีช่องให้มันขยายขยับขยายเคลื่อนตัวเลยมันแน่นทุกช่องเลยหลับปุ๊บ เห็นไหมเพราะเราไม่เคยได้ปลดปล่อยไม่รู้จักเวลาการวางให้เป็นจังหวะ ไม่รู้จักมีคำว่าจะกำหนดจิต นะ เนี่ยเหตุผลที่ที่พระต้องมาสอนเนี่ยเหตุผลที่มีครูบาอาจารย์ตรงนี้นี่คือจุดนี้เลยนะ เพราะเราคิดว่าเรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้วถ้ารู้จริงเข้าใจจริงแล้วมันจะเป็นมั่วทำไมมันจะฟุ้งทำไมมันจะวุ่นวุ่นวายทำไม รู้มันต้องผ่าน รู้มันต้องจบรู้ต้องพัฒนารู้มันต้องยกระดับ ไม่ใช่รู้แล้ว ก็ยังเหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้ไม่สำคัญอะไรหรอก ไอ้ที่ไม่สำคัญเนี่ยแหละมันจะพากันไม่รู้เรื่อง พากันตายกันไม่รู้เรื่องเพราะอารมณ์ยังอ่านไม่ออก มีอารมณ์เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่ามีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วอารมณ์เคลื่อนไหวอารมณ์ปรุงแต่งอารมณ์สร้างสรรค์อารมณ์พาคิดนู่นคิดนี่เราบอกว่าเราไม่มีอารมณ์ แต่ว่าเราอยู่แบบเนี้ยเราไม่มีอารมณ์หนีเราอยู่แบบเนี้ยไม่ใช่รู้ดิอารมณ์ทั้งนั้นเลย พระเลยบอกว่า คนที่เข้าใจอารมณ์ มากเข้ามากเข้านะ แค่คิดก็ผิดแล้วเห็นไหมที่ก็ว่ามาเรื่องละเอียดเลยอะ คิดจับนิดนิดหน่อยเราก็เป็น แต่ก็บอกว่าใช้ใจอารมณ์ไม่เป็นรู้จักมัธยัสถ์ประหยัดใช้อารมณ์ไม่เป็นนะอย่าใช้อารมณ์เปลือง ใช้อารมณ์เปลืองตัวกระทำมันเปลือง ที่ว่าตัวกระทำไม่ตาย เคยได้ยินไหมคำว่าตัวกระทำไม่ตายถ้าอารมณ์มันหยุดไม่ได้ เพราะตัวกระทำมันจะตายได้ไงเมื่ออารมณ์มาสร้างสรรค์ตัวกระทำวันแล้ววันเล่าให้เรามีลักษณะต่างๆมากมายตามอาการต่างๆเห็นไหม เนี่ยเรานั่งสมาธิเป็นตัวทำนั่งนั่งสมาธิเราก็กำหนดจิต เราทำจิตผ่านๆเฉยๆเห็นอะไรวางเฉยวางเฉย อย่าไปติดกับภาพที่เห็นจนเป็นอารมณ์ ทั้งที่เราชื่นชมกับภาพที่เห็นยินดีกับภาพที่เห็นตื่นเต้นกับภาพที่เห็น เราได้นู่นได้นี่ของดีจากของที่ได้เอาให้นี่ไอ้คนนี้ให้นั่นศักดิ์สิทธิ์ให้นู่นให้นี่นั่นเติมไปทั้งตัวหมดแล้วเต็มหน้าตักหมดแล้วของดีได้จากนั่งนั่งเพราะเรามีอารมณ์อยากก็รู้ว่าไอ้นี่มันชอบมันอยากได้นู่นอยากได้นี่ฤทธิ์เดชต่างๆที่เขาปรุงแต่งทดสอบก็เติมนู่นเติมนี่เต็มหน้าตักหมดแล้วนั่งไปนั่งมา นี่นั่งด้วยความอยากทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่ใจบริสุทธิ์มันไม่ใช่ใจว่าง ผลสุดท้ายนิมิตที่เกิดขึ้นมันเพี้ยนไปหมดเพราะเรามีตัวอยากเป็นต้นทุนกำลังของตัณหา ไอ้ประเภทที่อยากก็อยากเกินไปประเภทที่เชื่อในของแบบนี้เชื่อเกินไปจนฝังความรู้สึกเป็นอารมณ์ไป มันก็พ้นไปอีก ไอ้ประเภทที่ไม่เชื่อเลยมันก็พ้นไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ไม่เชื่อไปเลย กลายเป็นผิดเหมือนกัน กลายเป็นไปลบหลู่ดูหมิ่นดูถูกดูแคลงสิ่งที่มองไม่เห็นเข้า แต่ว่า เคยได้ยินคำนี้ไหม ที่เราได้ยินบ่อยๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะไม่แน่ใจนี่มันมีไม่มีอย่าไปลบหลู่ดีกว่าถ้าอยู่ให้เป็นอยู่ให้ฉลาดอยู่เป็นกลางๆนั่นแหละอย่าคิดอะไรดีที่สุดบางทีเราไม่รู้ ตรงนั้นมีอะไรตรงนี้มีอะไรอะไรแบบเนี้ย เราอยู่ยุควิทยาศาสตร์ไฮเทคเขามากมากบางทีเราไปลบหลู่เข้าบางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ให้โทษเกือบเป็นเกือบตาย ไปหาวงการแพทย์วิทยาศาสตร์ก็หาคำตอบไม่ถูกเพราะเป็นสิ่งที่อธิบายยากแม้แต่ โรงพยาบาลนายแพทย์ใหญ่ๆโตๆเองก็หนีไม่พ้นกรรมอยู่แล้ว หมอไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เราที่บอกว่าเออพอเราเป็นโรคร้ายโรคภัยก็เจ็บหนักๆหนาเรานึกถึงหมอเรารีบดันด้นไปหาหมอ เท่าไหร่เท่ากันเพราะเนี่ยที่ว่าอาชีพหมอเป็นอาชีพที่ไม่ต้องต่อรองไง หมอบอกเท่าไหนเท่านั้นคนเรากลัวตายก็สุขชีวิตหมอก็เห็นหมอปุ๊บมันตื่นเต้นเหมือนเห็นพระเจ้าอยู่ทั้งที่หมอเองก็ชีวิตก็พาไม่รอดเหมือนกันในกฎแห่งกรรม แล้วบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือใจอ่ะ ถ้าเรายังปกติอยู่ยังสามารถทัดทานกรรมได้มากมายโรคาพยาธิยังไม่กำหนด โผล่ให้เห็นอาการต่างๆเราพยายามจะเดินจิตแผ่เมตตาภาวนาถ้าเราไม่อยากเอาอายุสั้นถ้าคนใดที่มีอารมณ์รุนแรงอ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับไฟผีพุ่งใต้ มันก็ไฟลมกรด หรือไฟแมกมาลาวาที่ร้อนแรงอยู่ภายในธาตุ พร้อมที่จะแผดเผาถ้าพังออกมาอะไรแบบนี้ความแรงกล้าของความร้อนแรงเหล่านี้นั่นคือนำไปสู่ โรคแห่งมะเร็ง หรือแม้แต่โรคของอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆความรุนแรงต่างๆโรคร้ายเนี่ยคือมาจากความเครียดความพยาบาท อารมณ์ที่ดับไม่ได้ด้วยความพยาบาทที่ร้อนแรงอยู่ส่วนลึกในก้นบึงเหมือนไฟที่แผดเผาอยู่ภายในส่วนใจกลาง ที่เราต้องพยายามทำจิตดับลงไปให้มันใสสว่าง ทำรัตติการภายในให้เป็นทิวากลางวัน เราต้องรู้กำหนดไงที่บอกรู้และกำหนดรู้และกำหนดรู้และกำหนด กว่าจิตจะเข้าใจเห็นไหมเราพรวดพลาดหมุนหันพันเล่นเห็นไหม อยู่กับอารมณ์ทั้งนั้นวันๆเราอยู่ที่เรื่องอารมณ์ เนี่ยเอกอารมณ์เลยการบำเพ็ญธรรมนี่เป็นวิชาเอกคืออารมณ์ ทำยังไงให้อารมณ์มันเบาลง จะหยุดอารมณ์ทีเดียวมันไม่ได้หรอก เพราะเราวิ่งกับอารมณ์มาตลอด เรามีอะไรเราก็ใช้อารมณ์เนี่ยแหละเป็นสื่อนำพัดพาการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมต่อนำไปสู่ประธานใจของเราที่ต้อง ตัดสินใจในบางบทบางตอนที่ต้องตั้งสติขึ้นมามั่ง จะได้ระลึกถึงสติธรรมที่กำหนดของการกระทำในเครื่องหมาย ที่เรากำลังสวมใส่สร้างกิริยากายวาจาจิตในผลงานของมรรคผล ที่เราจะต้องตั้งสติของเราให้ไปมุ่งไปสู่ภาวะของการ สร้างผลงานสำเร็จผลในรูปแบบ ในวิถีของการกระทำต่างๆที่หลากหลาย